ไม่ได้วะ
เฮ้ยพี่ว่าพี่ว่าพยมพยาบาล
ไม่มันขูดเฉยๆเมื่อกี้
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาจัดกีฬาสี My Pony ครับผมต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของการจัดกีฬาสีของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นนะมีแค่สองสีเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ
สีฟ้า
ฟ้าทลายโจร
สีชมพู
ชมพูทวี
เหมือนคนจะเยอะนะครับผมนี่
สองคน
วันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมแล้วก็เกมสนุกๆมากมายเลยครับผมรับรองว่าแต่ละทีมต้องแข่งกันนะครับผม
ค่ะ
กติกาก็คือเราจะมีคะแนนให้ครับผม
ยังไงค่ะ
ทีมไหนทำคะแนนได้เยอะที่สุดครับเรามีรางวัลให้ครับผมอ่ะพร้อมแล้วกดไลค์และกด subscribe แล้วไปดูเชียร์ลีดเดอร์พร้อมกันเลยครับผมเปิดตัว เพลงมา
ทำไมไม่นอนกันคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ
เก้า
ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
เมื่อกี้เราก็ได้เห็นสองทีมเต้นเชียร์ลีดเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับชอบใครก็โหวตกันเข้ามาระหว่างทีมสี
ฟ้าทลายโจร
กับทีมสี
ชมพูทวีป
แฮชแท็กกันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับผมอ่ะเราจะมาเริ่มเล่นเกมแรกกันเลยนะครับผมก็คือเกมวิ่งลำบากครับผมเราจะมีแตงโมคนละหนึ่งลูกครับผม
ฮะ
อ่ะใส่ลงไปในกระเป๋านี้ครับ
กระเป๋าบาเลนเซกา
เออวิ่งไปวิ่งไปกินไปเหรอ
อ่า ปิดครับปิดครับผม
ปิดด้วยเหรอ
อันนี้เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับได้แล้วครับผม
แล้วยังไงต่อกระเป๋าอะไรนะ
บาลองเซกา
อ่ากติกาง่ายๆครับผมเราจะให้วิ่งจากตรงนั้นมาตรงนี้แค่นั้นเองครับผมวัดส่วนสูงก่อนวัดส่วนสูงด้วยนะครับผมชิปเท่ากันพอดีครับผมจะเห็นได้ว่าหญิงกับหญิงชายกับชายเราจะวิ่งแข่งกันหนึ่งร้อยเมตรครับผมใครวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนได้หนึ่งคะแนนครับ
ค่ะ เฮ้ย
อ่ะหัวหน้าทีมประจำที่ครับผม รอบแรกเป็นพี่โพนี่กับพี่ปอครับผม อันนี้ฉาเจ้าของฉายาวิ่งเร็วหมากัดไม่ทันครับผม อันนี้เจ้าของฉายาอะไรครับผม
วิ่งเร็วหมากัดทัน
พร้อมยัง
พร้อม
เข้าที่
ย่อ
ระวัง ไปไปไปเลยลงไปลงไปฟ้าฟ้าตามฟ้าตามเอา โอ้เจ็บคอโอ้ เจ็บคอ
หมากัดทันไหมหมากัดทันไหม
สุดยอดจริงๆครับรอบแรกก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าพี่นี่เก่งมากเลยครับผมตอนนี้สีชมพูได้ไปหนึ่งคะแนน รอบนี้เป็นฮันนี่กับเยลลี่ครับผมจะยกเขาได้จะลากก็ได้ตามใจนะครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผมขอให้เขาเส้นชัยเป็นที่หนึ่งก็พอนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับเข้าที่ ระวัง โอ้โหได้ไปชมพูไปชมพูไปชมพูไปฟ้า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 ชมพูฟ้าฟ้าฟ้า ตายละพอไปมาแล้วเจ็บหมดละ ไม่ไหว รอบนี้สีฟ้าได้ไปหนึ่งคะแนน
โยชนะแน่รอบหน้า
ไป
ร่วมมือ
รวมก่อน
รวมอ่ะ
ไปจะไป
รอบที่สามนะครับเป็นรอบของชายฉกรรจ์ครับผมเขาบอกว่าเป็นนักวิ่งระดับโลกเลยทีเดียวนะครับคนนี้เป็นลูกชายของจูเซนโบนะครับอีกคนหนึ่งเป็นเป็นลูกใครครับผม
เป็นลูกของเอ่อ
ไทเกอร์วูดนะครับผมพร้อมไหม
พร้อมครับ
แม่จะแน่ใจขนาดไหนว่าจะชนะ
โอ้ยพันล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าพร้อมนะครับ อันนี้ลางไม่ดี
แค่แค่เห็นแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วครับ
เข้าที่ ระวัง เฮ้ยเฮ้ยชมพูไปฟ้าไปได้ไปไปฟ้าฟ้าชมพูชมพู โอ้ โอ้โห สุดยอดครับผม
ออกไม่ได้ติด
เขาปั๊มหัวใจ เขาปั๊มหัวใจเดี๋ยวปล่อยเขาไปครับผม
โหอะไรเนี่ย
ตอนนี้สีชมพูได้ไปอีกหนึ่งคะแนน เกมต่อไปมีชื่อว่าทับลูกโป่งให้แตกครับผมเรามีเวลาให้เก้าสิบวินาทีในการทับลูกโป่งครับทีมไหนทับลูกโป่งได้มากที่สุดก็รับไปเลยลูกละหนึ่งคะแนนครับผม
โอ้ ย
พร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะ
กดไลค์กดไลค์ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะให้เริ่มกันเลยอ่ะเตรียมตัวครับผม
อ่ะ
อ่าเตรียมตัวนะครับผมแบ่งนะครับผม
ค่ะแบ่งค่ะแบ่ง
ประจำที่แล้วแต่นะครับว่าทีมไหนจะวางแผนยังไง
โอเค
เอาลูกโป่งมาใส่ดากเขากับพี่ โอเค
อ่าเก้าสิบวินาทีพร้อม
พร้อม
เริ่ม เอาเอาเอา แต่ละทีมสุดยอดมากครับผม
ต้องทำแข่งตัวเองว่ะ
อ่ะใช้เวลาเพียงห้าสิบวินาทีเท่านั้น ลูกโป่งหมดเลยครับผม สังเกตนะครับทีมสีฟ้าเนี่ยดูเหมือนตอนแรกเขาจะได้เปรียบครับผมเพราะลูกโป่งไปอยู่ฝั่งของเขาหมดเลย
ใช่
แต่สุดท้ายเขาโดนสีชมพูซ้อนแผนนะ
ใช่เขาเรียกว่าการวางแผน
เออแน่
ภาพช้าเป็นยังไงเมื่อกี้ภาพช้าเป็นยังไงปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอันนี้ก็อันนี้ก็ต้มต้มต้ม
อย่างเดียว
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคะแนนกัน เราดู วี เอ อาร์ มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีมสีฟ้าได้ไป
แปด
สีชมพูได้ไป
สิบสอง
โอ้โห เกมต่อไปมีชื่อว่าเกมชักเขย่อครับผม
ค่ะ
เกมนี้มีคะแนนมากถึงสามคะแนน
อุ้ย
เราจะเล่นกันอยู่สามรอบครับผม
ค่ะ
ทีมไหนดึงออกนอกเส้นก่อนชนะครับผมได้ไปเลยสามคะแนนครับผม
โอ้ย
มาหนึ่งสอง เฮ้ย เฮ้ยพี่ว่าพี่ว่าปฐมพยาบาลปฐมพยาบาล
เขาว่าแล้วว่าพี่พงษ์
ได้แผลแล้วมีคนได้แผลครับผม
เอาอันนั้นมาเอาอันนั้นมาทา
ดีนะปล่อยก่อนคำเตือน
ปฐมพยาบาล อ่าจริงๆทีนี้ต้องบอกว่าถ้ารู้สึกไม่ไหวต้องปล่อยเชือกเลยนะครับผมอันนี้คืออาจจะแบบเป็นหัวหน้าทีมไงเขาแสดงสปิริตว่า
ใช่ ใช่ เขาสปิริตไง
เออว่าเขาจะต้องเอาชนะให้ได้สุดท้ายเขาก็ได้แผลตรงนั้นครับดูใกล้ๆครับผม
เออ
ไม่มันขูดเฉยๆเมื่อกี้
อืมมันลากไป
เชือกมันหลุดไปตามตัวเขาก็โดนนิดนึงไม่
ใช่
ก็ยังไง
เป็นไร
เขาเรียกว่า
ยังไงก็กดไลค์ให้กับสปิริตของหัวหน้าทีมแล้วกันนะครับผมไปงั้นรอบนี้นะครับผมสีชมพูได้ไปสามคะแนน รอบที่สอง เฮ้ย สีฟ้าเป็นฝ่ายชนะ รอบที่สามจะเป็นของใครครับผมคิดว่าเป็นของใครครับผมสีฟ้า
สีฟ้าเลยนะครับ
สีฟ้าแน่นอน ทลายโจร
สีชมพูคิดว่าเป็นของใคร
ชมพูทวีป
เชียร์ใครก็คอมเมนต์กันเข้ามาผมแฮชแท็กกันเข้ามาเยอะเลย
นี่เอ็นหลัง
พร้อมนะครับ รอบนี้ไม่ต้องบอกของใครครับผมสีฟ้าไปอีกสามคะแนน เกิดอะไรขึ้นกับสีชมพูครับผม
ไม่มีแรงแล้ว
แต่ละคน
มือชาไปนิดนึง
เราอาจจะใช้เชือกผิดประเภทนะครับน่าจะมีการบาดแผลกันบ้างนะครับผม เกมต่อไปเอามาจาก TikTok ครับผมจะต้องทำภารกิจนี้ให้ได้ครับผมจะมีด่านละห้าคะแนนครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีเกมอะไรบ้างไป
มาฮะ
เกมต่อไปครับผมคือเกมลำบากครับผมเราจะมีของให้สองทีมได้เล่นนะครับผมใครทำถึงอันสุดท้ายก่อนรับไปเลยครับผมห้าคะแนน
โอ้ย
ฟังเกมกันก่อนนะครับจะมีซีวิตนะครับผมดื่มน้ำให้หมดครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยไปทำเคสมือถือด้วยลูกโป่งครับ
ค่ะ
ต่อด้วยดึงกล้วยให้ขาดแล้วก็กินให้หมดครับ
ดึงอย่างนี้เหรอ
ดึงตรงๆครับห้ามแกะ
ดึงตรงๆ ห้ามแกะ
ห้ามหัก
ห้ามหักต้องดึงอย่างเดียวเท่านั้น
ห้าม อ๋อดึงตรง
อ่าอันต่อไปผมเป็นน้ำชาไข่มุกผมเราต้องกินให้หมดครับถ้าหมดแล้วยกมือขึ้นทีมนั้นรับไปเลยครับห้าคะแนนครับผม พร้อมไหม
ค่ะ
อ่าพร้อมมาประจำที่ครับผมสามสองหนึ่งเริ่ม
ไปยอมไหมเลยกินแล้วกินให้หมดเลยกินให้หมดมาโย
วางวางวาง ยังไงอ่ะ เอาอีก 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 ยังไงทำไมเป็น พอพอพอ ทำไงวะ
อีกนิดนึง นี่มัน
ไม่ได้วะ
ทีนี้ไม่ได้ครับผม
หรือว่าเราไม่ต้องทำเป็นยานวะ
กินให้หมดนะครับกินให้หมดครับผม เกิดอะไรขึ้นครับผมตอนนี้
ปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
ไม่เป็นไรครับผมลูกโป่งแตกแล้วเร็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 ว ยังยัง เอาเอา เป็นยังไงครับผม รอบนี้นะครับทีมสีชมพูชนะไป คะแนนขยับไปห่างอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นครับสีฟ้าเมื่อกี้
ใช่
ป่องแตก
ลูกโป่งแตก
ลูกโป่งแตกไม่พอ
ทำไม่เป็น
โอเคครับผมเราจะเห็นได้ว่าแบบทีมชมพูนี่คือความสามัคคีนี่เขาช่วยเหลือกันเต็มที่มากเลยครับผมแต่จริงๆสีฟ้าก็สามัคคีครับแต่ว่ามันมันแตกอะเออ
อุบิเหตุนิดหน่อยลองใหม่ไหม
ค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับผมเอาคืนให้ได้นะ
ไปค่ะ โอเค ฝั่งนั้นไม่มีแรงขู่แล้ว
ตักแล้ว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 